กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้หนูด้วยไปแล้วด้วยนะคะ
ดูเกมที่คนเล่นมากที่สุดใน Roblox นะคะ
ค่ะ
วิธีดูก็นี่ค่ะ most engagement เกมที่มีคนเล่นมีส่วนร่วมมากที่สุด เกมอะไรเนี่ย Color High นี่ซ่อนตัว
เกม อันนี้เกมที่สุดที่ ป๊าป๊า
13,000เลยลิลี่
ฮะ
Teamwork Puzzle
No no no
ลิลี่เคยเล่นอะไรยังคะ
ยังไม่เคยเลยค่ะป๊า
อันเนี้ย
ป๊า
Racing
แต่ดูนี่ อันนี้จะ
ไหนคะ
นี่ค่ะ
เกมอะไร
มันชื่อเกี่ยวเลยคือโทรหาอะไรไม่รู้
โอ้ลิลี่นี่ Flag Racing เนี่ยตามมาคนเล่นเยอะที่สุดค่ะ
เปิดกันสิ ไม่รู้อยากเล่นเกมนั้นมัน น่าเบื่อ
Flag Race อ้าวไม่ชอบเล่นเหรอคะ เอาแบบคนเล่นหลักหมื่นขึ้นได้ไหม
ก็ประตูไง
ประตูเล่นยังไม่ถึงหลักหมื่นนะแบบเกมใหม่สิคะเกมใหม่เราต้องลองเกมใหม่
นี่อะค่ะ
Escape Running
ป๊า
หลบหนี ไม่เอา
พอละ
ลองมาลองเกมนี้ได้ไหมคะ
ไม่ได้
For it lava ข้างล่างเป็นลาวานะ
ไม่
ได้ไหม
ป๊าหนูไม่ได้
ไม่ได้นะเราจะเกมไหน
หนูจะเอาไปเกมประตู
เกมประตูเกมไหน ลองเกมใหม่บ้างได้ไหมนะ
ดอเกมดอ
ลองเกมใหม่บ้างได้ไหม
อ๋อไม่มีเกมไหนเลยอ่ะ
ลองต้องลองเกมใหม่บ้างสิคะ
กระเจะ อ๋อ
เกมไหนดี
ฟาดาเกอร์
มันมีเกมหนึ่งที่ชื่อว่า Easy Obby มันจะ Easy สมชื่อไหมคะ
ถ้าไม่ easy แล้วมันเป็น hard ก็บ้าตายแฮะ
มา Easy Obby ทำไมคนเล่นเยอะขนาดนี้คะ
มันมี hard obby ไหมคะ
มันมี hard ระดับเราต้องเป็น hard obby เลยเหรอคะ มาเข้ามายัง เดี๋ยวเราจะลองดูว่ามันจะ Easy Obby จริงๆหรือเปล่า มาถึงจะลอง
แต่หนูชอบเล่นเกมประตู
เดี๋ยวมาลองดูซิ Easy Obby มันจะ Easy จริงหรือเปล่า
ป้าดิอยากเล่นเกมประตูได้ไหม
เดี๋ยวค่ะ เดี๋ยวรอก่อนสิคะ เดี๋ยวป้าลอง Easy Obby ก่อนว่าป้าจะจบได้อย่างรวดเร็วไหม Easy Obby มันจะ Easy
ไหนนี่เข้ามารอบ้าน
นี่เข้ามาอย่าง
อย่าเพิ่ง
ป้ากำลังรอดูว่ามันจะ Easy สมชื่อไหม นี่มาอย่าง ป้าลอง
มันจะ easy ใช่ไหม
มันจะ Easy สมชื่อไหมป้าลองวิ่งขึ้นไปก่อนเลย
มันจะ easy เห็นไหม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 โอ้ยจะใจก้อย
โอ้โห Easy สมชื่อไหมเนี่ย เราบันไดสูงเหมือนกันนะเนี่ยบันไดสูงเหมือนกันนะเนี่ย
นี่เห็นไหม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 โดนที่สเก็ตได้โดนที่สแกนได้ก็ไปทาซานกันนะไม่เห็นเลยไม่เห็นจะยอดเลย
บันไดสูงเหมือนกันเนี่ยบันไดสูง โอ้โห สมแล้วที่เป็น Easy Obby
ป้ามันจะไม่ easy ต่อป้ามันจะไม่
Easy Obby
easy ไปแล้วพอบันไดที่ป้าเดินไปมันจะหาย ไม่ได้
เออป๊าเดินชนเป็นตัวแยกเลยค่ะมันไม
ตรง
่ easy แล้วค่ะ
มัน easy ป้าจำเอาไว้คือ easy
เออลิลล
easy มา
ี่
easy busy
เออเออ
ป้า โอเคโอเค
เออ
มันกินน้ำมันเก้า ผมโยน
นี่มาถึงอย่าง
ป้ามาป๊าป๊ารอนี่ด้วยสิ
ป๊าป๊ากำลังไปแล้วป๊ากำลัง
คนไม่รอน้อง ป๊า ป๊าป๊ากลับมาอยู่นี่
ป๊าป๊ายืนรอแล้วเนี่ยป๊าป๊ายืนรอเนี่ย
ถ้าป๊าไปอีกก้าวหนึ่งหนู
ป๊าป๊ายืนรอแล้วเนี่ย ป๊าป๊ายืนรอเลย easy obby เฮ้ยป๊าป๊าเห็นลิลลี่มาไวๆเลือกสีแดงค่ะ
สีแดง
โอเคเห็นไหมเล่าป๊าบอกถูกแค่ตัว
แต่ด่านแรกป๊าไม่บอกหนูอ่ะ
แจ็คเป็นคาวบอยเอา
นั่นไม่ใช่แจ็คเลย
มันเป็นตัวอะไรครับเป็นตัวนุ๊ก
บ้า
นี่ไงเพื่อนเอาลิลลี่วิ่งแซงเพื่อนมาเลยวิ่งวิ่งวิ่งพรวดเดียวแซงเพื่อนเลย
ไม่ต้องกระโดดเลยค่ะป๊าต้องกระโดดให้เหนื่อยทำไมโดนไม่เป็นไร
เดินไปเลยไป โอ้โหเดินเลยลิลลี่เดินโชว์ผิวอ้วนผิวโอ้โหอ้วนผิว อ้วนผิวไปอย่างเร็วอ้วนผิวไปอย่างเร็ว เพื่อนตกไปแล้วค่ะแต่ลิลลี่ยังอยู่ ลิลลี่โชว์อ้วนผิวไปเลยค่ะวิ่งไปเลยค่ะ เอาลิลลี่หล่อด้วยสิ โอ้ลิลลี่โชว์ผิวเลยค่ะไม่ต้องกระโดดเลยใช่ไหมครับวิ่งอย่างเดียวเลยระดับนี้แล้ว โอ้โหลิลลี่ไปอย่างเร็วเลยค่ะโชว์อ้วนผิวเลยค่ะเอาบันไดหายเลยค่ะลิลลี่วิ่งไปแล้วบันไดหาย ลิลลี่เขาจำใหญ่เลยค่ะเขาต้องการชัยชนะเขาจำใหญ่เลยค่ะ เขาจำใหญ่เลยค่ะเขาต้องการชัยชนะ เฮ้ยรีบไปเร็วมากเลยอ่ะเฮ้ยทำไมมันไหลเลยคะเนี่ย ว้าว เกือบทะลุ นี่ทำไมรีบไปเร็วขนาดนั้นคะ ลิลลี่ต้องการอะไรคะเนี่ยทำไมลิลลี่ไปเร็วขนาดนั้นคะ โอ้โหมีเพื่อนล่วงลงมาป๋าเห็นเพื่อนล่วงลงมาต่อหน้าต่อตา โอ้โหกระโดดอย่างพิ้วด้วยอ้วนพิ้วด้วย ที่เงียบไปนี่คือตั้งใจเปิด ulti เลยใช่ไหมคะเนี่ยเปิด ulti เล่นเลยใช่ไหมเนี่ย ที่เงียบไปนี่คือเขาเปิด ulti เล่นอ๋อปลาตัวแยก ปลาตัวแยกค่ะเขาเปิด ulti เล่นนะคะเขาต้องใช้สมาธิแน่เลยค่ะเขาเปิด ulti เล่นแล้ว
ป๊าฮัลโหล อือตัวเย่ ไปอย่าเพิ่งลาเลยด้วยก็เป็นรักก็
ปลากำลังมาแล้วปลากำลังมาแล้วปลายังห่างจากลี่เยอะ ปลาวิ่งมาแล้วค่ะปลาวิ่งมาแล้ว
มา
ปลาวิ่งมาแล้ว
หนูจะไม่บอกสี
สีดำ
หนูจะไม่บอกสีด้วยนะ
ไม่ทันแล้วปลาล่วงไปแล้ว
ลิซ่า
สีดำ
เฉลยสีส้ม
ป๋าวิ่งมาแล้วป๋าวิ่งมาแล้วป๋าวิ่งมาแล้ว เดี๋ยวนี้เขาไปเร็วมากค่ะเขาไปอย่างเร็วเขาเข้าสู่โหมดจริงจัง
เป็น จิลาตี
เขาเข้าสู่โหมดจริงจัง เขาเข้าสู่โหมดจริงจังแล้วเขาไปเร็วมาก
นี่คืออะไรสไลเดอร์วู้ฮู้
ไอ้นี่ไปสไลด์
บิน
ด่านไหนเนี่ยมีสไลเดอร์ด้วย
ไม่ต้องโดนเป้าปั้งปั้งปั้งนะ
ด่านไหนทำไมมีสไลเดอร์ด้วย
ไม่รู้นี่ไม่รู้นี่ไม่รู้
นี่ถึงไหนแล้วเนี่ย ป๊าป๊ากระโดดลัดลงไปตรงนี้เลยได้ไหมเอานี่มันที่เดิมนี่นะ
What?
เอาป๊าป๊าโอ้โหมันคือด่าน
ป๊าป๊าป๊าไม่ได้ save
ป๊าป๊าไม่ได้ save ด้วย
ตอนที่ป๊าไปถึงด่านนั้นน่ะป๊าป๊าไม่ได้
โอ้
save
ตรงเป้าเป๊ะ
เมื่อกี้เห็นใครตกไป
ใครตกไปไม่ใช่ป้าป้ายังอยู่ป้ายังอยู่ ป้ากำลังตามตูดลี่ไปอ้ายล่วงพูดมากไปหน่อย
ปานี่ตกใจมาก
พูดมากไปหน่อยล่วงเลยค่ะ
ปานี่ตกใจนี่ตกใจ
แจ็คเป็นคาวบอย เห็นตัวอ้วนๆเดินอยู่ข้างหน้าแล้วค่ะ ป้ากำลังตามตูดไปติดป้าตามตูดไปติด เห็นนุ่มอ้วนๆวางอยู่ข้างหน้าแล้วค่ะ
ไม่ได้จะถึง
เห็นหนูตัวอ้วนวางอยู่ข้างหน้าแล้วค่ะ เฮ้อตัวแยกเลยค่ะ ต้องใช้ skill ต้องเปิด ulti skill สุดยอดมาซะแล้ว
โอ้
ต้องเปิด ulti skill สุดยอดมันโยกหัวโชว์ด้วยลิลลี่โยกหัวโชว์ต้องเปิด ulti skill สุดยอดมาซะแล้วเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
การเลยปาลิการเลย
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยต้องเปิด ulti skill สุดยอดมาแล้ว
ปาลิกอดกอด
โอ้ขึ้นบันได7ชั้นขึ้นบันไดสวรรค์7ชั้น
โอ๊ย
ลี่อยู่ไหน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 ป้าวิ่งมาแล้วป้าวิ่งมาแล้ว
ไม่เจอลี่ โอ๊ย มันเป็นซัมโก
ป้าวิ่งมาแล้วป้าวิ่งมาแล้ว
มันเป็นทาซานโฮลิโฮ
ทาซานโหยโฮคืออะไรคะ
ไม่รู้ค่ะ
นี่คืออะไรเนี่ยต้องบอกป้าให้เตรียมตัวก่อนไหมเนี่ย
ไม่รู้ ไม่หรอก It's what? It's what? It's what?
มันมีใช่ไหมมันมีด่านใช่ไหมมันมีด่านโอ้โหมันห่างไกล
ฮึด
โอ้โหมันห่างกันนี่เองโอ้โห
ฮึด ฮึด
ป้าเห็นหลังไวๆยังป้าเห็นหลังไวๆยัง
ฮึด ฮึดฮึดแต่ไม่ถึงดีหรอก It's round two แฮะ ไปลืม
ป้าเห็นใครล่วงลงไป
ไม่ใช่ลี่ลี่ยังอยู่
ลี่ยังอยู่นะครับโอ้โหมันหมุนหมุนหมุนมันหมุน
มาเพิ่ง
เฮ้ยมันหมุนมันหมุนอ้ายมันหมุนอะไรเนี่ย มันหมุนมันหมุน
สภาพ
มันหมุนมันหมุนแล้วแบบล่วงนานด้วย
เฮ้ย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 ฮะ
โอ้ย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  โว้ยล่วงตามไปด้วย
อันนั้นคือต้นหันหน้าไปอีกฝั่งหนึ่งค่ะคือแบบนี้
ต้องหันหน้าไปอีกอันหนึ่งด้วย
มันถึงจะผ่าน ไม่ใช่แบบตรง
มีเพื่อนยืนค้างอยู่ด้วยค่ะลิลลี่
ตอนไซส์เขาถ้าทำไม่เป็น
ป๊าป๊าเปิด ulti แล้วไงตอนนี้ป๊าป๊าเปิด ulti ป๊าป๊าต้องผ่านไปแบบรัวๆแล้วเน่เน่รัวๆรัวๆไปเลยสิครับรัวๆไปเลยสิครับเปิด ulti ผ่านไปรัวๆป๊าเห็นใครตัวแยกลงไปข้างล่าง
ไปเวลานี่ด้วยเวลานี่
ป๊าเห็นใครตัวแยกลงไปข้างล่าง
ไปเวลานี่ด้วยไป
ป๊าเห็นใครตัวแยกลงไปข้างล่างด้วย
ไปเวลานี่อยู่นี่
ป๊าอยู่ข้างหลังลี่อีกนานกว่าจะถึงลี่อ่ะ อีกนานเลยกว่าจะถึงลี่อ่ะ
ไปละไปสตาไป
ป๊าเห็นแล้วที่ตัว
นี่มาโก
ที่เรียกล่วงไป
หกไป
วันนี้ลี่เห็นพอดีเลยโอ้ไม่งั้นลี่เรื่องผิดแล้วเห็นตามตูดแล้วเห็นตูดแล้ว วิ่งตามเลยโอ้มันจังหวะมันเห็นพอดีเลยว่าล่วงจังหวะมันเห็นจังหวะล่วงไปพอดีเลย เราเลยเดินถูกทางเลยไม่งั้นแล้วก็อุ้ยอุ้ยอุ้ยกำลังสร้างใหม่กำลังสร้างใหม่ กำลังสร้างใหม่พอดีโอ้จังหวะมันเห็นพอดีเลยไม่งั้นเลือกผิดแน่นอน เห็นมันเห็นว่ามันรีบเดินถูกทางเลย รอด้วยรอด้วย
ไป
ป๊าป๊าตามมากดดัน
ป้า
ป๊าป๊าตามป๊าป๊า
ป้าแฮกป้าแฮก แฮก
ป๊าป๊าตามมากดดัน
ป้าอยู่ไหนแฮกป้าแล้วนะแฮกป้ายังดู
นี่ ตามมาตามมาเร็วตามมาเฮ้ยกดดันเขากดดันเขาโดนผิดโดนถูกเขากดดันใหญ่เลย เขาโดนผิดโดนถูกเขากดดันเฮ้ยเจ๊ตามมาแล้วเร็วเร็วเร็วรีบมาเร็ว เจ๊ตามมาแล้วรีบมาเร็วรีบมาเร็วโอ้โหต่อให้ด้วยต่อให้ด้วยเอ้า
เฮ้ย ป้าเดินไปสิแฮกป้า
เขากดไอ้ทำไมมาอยู่ตรงนี้ด้วยอ่ะเฮ้ย
เฮ้ย อันนี้มันแย่โกยเกินไปหรือเปล่า
นี่มันโกงเนี่ยทำไมมาโผล่ด่านใหม่เลยอ่ะ
ไม่รู้นี่มันโกย
เมื่อกี้กระโดดยังไม่ถึงเลยไม่ใช่เหรอโอ้ยปลาล่วงเลยนะ เมื่อกี้กระโดดยังไม่ถึงเลยไม่ใช่เหรอทำไมมาโผล่ด่านใหม่แล้วคะเนี่ย
ไม่รู้
วันนี้รีโกงปะเนี่ย
ไม่ได้โกนอ๋อ
โอ้ล่วง
แขนมันไปโดนตอนหนูตุย
เอาแขน เกี่ยวไว้พอดีใช่ไหมแขนเกี่ยวไว้
แขนมันวิ่ง
แขนเกี่ยวไว้จุด save พอดีโอ้โหเพื่อนล่วงเพื่อนล่วงระนาว
พารอนดี้ด้วยสิ
เพื่อนล่วงระนาว
ป้ารอหนูด้วย
ป้าอยู่ข้างหลังลี่จะมารออะไรล่ะ
จำบอลแต่แล้ว
แจ็คเป็นกาบอย
ใครเห็นเมื่อกี้ใครเห็นตกบ้างคะ ป้าใครตก
ป้าอยู่ข้างหลังลี่
เหรอจะ
ลี่แซงป้าไปแล้ว เอาโอ้โห
ไปเลย
ดีลี่เสียงดังเราดิ เอาโดนอ่ะโดนอะไร เอ้ยโทรศัพท์ป้าอุ้ยแตกลิลี่เห็นไหมนะมันโทรศัพท์ป้าแตกแล้วนะ
จะบอก
แตกเลยแตกเลย
เลย
แตกหรือเปล่านะ
ว่ามันใส่ขีดอยู่
แตกแตกกันนะแม่ว่านะลิลี่ไม่เอาไม่เล่นอ่ะ
ถ้าป้าแซลี่นี่
บ้าแสงดีเลยเดี๋ยวไปถึงไหนแล้วล่ะ
มาแฮกป้าก่อน แฮกอย่างด่วน
แฮกเลยนะ
ป้าจะแฮกแล้วนะ
จะแฮกอะไร
จะแฮกป้าแล้วนะ
ป้าวิ่งขึ้นบันได
กดไปที่ชื่อป้าแล้วนะ
ลิลี่ตามมาป้ายืนรออยู่เนี่ย
ไงป้าก็ป้าไม่รู้นี่
ป้ารออยู่เนี่ยป้ายืนรออยู่
แฮกแล้วนะป้า
แฮ
ป้า
ก
ดู
ป้ายืนรออยู่ไม่เอากด no cancel
จะเด็กแต่ป้า
ป้ารออยู่เนี่ยป้ารออยู่มาตามมาตามมาป้ายืนรออยู่ข้นบันไดตามขึ้นมา
เจ๊ก่อึน
มันตามขึ้นมาป้ารอไปด้วยกันเดี๋ยวมาป้ารอไปด้วยกัน มายัง มายัง เดี๋ยวป้าวิ่งลงไปแกล้งทำให้บันไดหาย
ให้คน อย่าป้า
ลิลี่ขึ้นมายังป้าเห็นแต่หัวเป็นโตขึ้นมาเนี่ย
ป้าไปกินหนูบล็อกเพื่อน
ไหนลี่ตัวลี่อยู่ไหนเนี่ย
ป้าบล็อกเพื่อนเลยบล็อกได้
บล็อกเพื่อนทำไมไม่บล็อก
บล็อก
ลิลี่ขึ้นมายัง
หนูบล็อกเพื่อนอยู่เมื่อกี้เห็นอยู่อ่ะ
ขึ้นมายัง
ก็ป้า
ป้ายืนรออยู่เนี่ยป้ายืนรอ
ป้า
ลิลี่ขึ้นมายัง
ป้า
ไหนป้าเห็นลิลี่ยัง
ป้า
ลิลี่กระโดดขึ้นมาดิคะ เอาล่วง <laughs> ใจเย็นใจเย็นค่อยโดดใจเย็น
เฮ้ยป้ามันตรงนี้หนูตก
ใจเย็นค่อยโดด นี่มัน easy obby นะเนี่ย
นี่มัน hard obby ชัดเจน
นี่มัน easy obby
hard ไม่ใช่หาดูเพื่อนก็ตัวแตก
เอาลิลี่มาอย่างเนี่ย
แอร์มันหนาวป้าป้าไปที่อื่น
เราโทษนั่นโทษนี่เรานี่แหละ
ป้าหนาว
มายัง ป๊าป๊าลงไปโชว์เลยฟูฟูฟู
ไม่จริงใครกับป้า
อ้าวงั้นป๊าป๊ายืนรอตรงนี้นะฝากคลิปก่อนนะ ฝากคลิปก่อนนะ
อย่าเพิ่งบัตร
เดี๋ยวค่อยกลับมาเจอกันใหม่นะคะเดี๋ยวป๊าป๊าจะยืนรอลิลลี่ที่เดิมเฮ้ยป๊าเห็นลิลลี่วิ่งขึ้นบันไดมาแล้ว